ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้ มีของใหญ่ๆ ยาวๆ มานำเสนอครับ ด้านหลังผมนี้เป็น SK สองร้อยสิบ แอล ซี นะครับ ตอนนี้เป็นรุ่น เก้า แล้วนะนะครับ รหัสก็ วาย คิว สิบสาม ครับ บูมอาร์มยาว สิบ รวมมุงกี สิบห้า เมตร ห้าสิบ นะจ๊ะ ตัวนี้ใบแท็ก แปดสิบ เซน นะครับ สีสันทุกอย่างมาเต็มนะครับ เดิมๆ เฟรมดำเมี่ยมๆนะครับ คันนี้ใครที่ อยากได้แบบไม่ทำสีนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายใน สวยครับคันนี้ แห้งกิ๊บๆนะครับสำหรับใครที่ดูเราที่ไลฟ์สด นะครับ ที่ Facebook ก็จะได้เห็นครับความสวยงามของน้องเขานะครับนี่ น็อตต่างๆนะครับยังเดิมๆนะครับนี่ นี่ครับ เดิมจริงครับคันนี้สวยๆนะครับ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะนะครับ เป็น SK สองร้อยสิบ แอล ซี ขีดเก้า นะครับ วาย คิว สิบสาม มีกล้องมองหลังนะ สภาพสวยปั๊มก็ เค สาม วี ครับ กิ๊บกิ๊บนี่แห้งๆ ชั่วโมงการทำงานมาแบบน้อยครับ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ นี่สภาพสวย นะครับ ก็ ใบแท็กมา แปดสิบ เซน นะครับ บูมอาร์มนะครับ ไม่รวมมุ้งกีนะ อยู่ที่ สิบเอ็ด อ่า อยู่ที่ สิบสี่ เมตร เจ็ดสิบ เซน นะครับ รวมมุ้งกีด้วยก็จะตกอยู่ประมาณ สิบห้า เมตร ห้าสิบ นะครับ วัดจาก โคนถึงปลายนะครับ เหมาะสำหรับงานขุดลอกต่างๆ โอ้แต่สวยครับคันนี้สวย มุ้งกีก็เป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ห้า และ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ห้า ครับ เป็นมุ้งกี ศูนย์จุดสี่ห้า สภาพสวย บูมอาร์มยังแน่น นะครับ นี่หน้าอาร์มยังไม่งอนะ อันนี้ตัวนี้ยังไม่บุบนะครับ สภาพเดิมๆสวยครับ ตัวนี้มากิ๊บกิ๊บ หนองสนงสนิมนี่ไม่ลงเลยแหละ นี่สภาพสวยครับนี่ดู นะครับซ้ายล่างต่างๆนะครับนี่สภาพสวย นะครับ ตรงพื้น กิ๊บ อุปกรณ์ภายใน นะครับ มาเต็มมาก อุปกรณ์ภายในมาเต็มมากครับ นี่ รถสวยนะครับ รถสวย Make in Japan ครับ อันนี้เรานำเข้ามาเป็นคันนะครับ นำเข้ามาเป็นคันเลย ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบสี่ ชั่วโมงครับ ภายในก็เหมือนกันกับ รุ่นสิบเรานะจ๊ะ มา มาลองระบบกันนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ หน้าจอใส่แก้ว นะครับ สวิตล่าสุดมา สองพัน แปดสิบ ชั่วโมงครับ สวิตมาหลังสุด เอ้ย สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมง นะครับ เดิมๆ กิ๊บๆ สวยๆ นี่ นะครับ ใครที่มองหานะครับ รถ บูมยาวนะครับ ก็ แวะเวียนเข้ามาชมได้ นี่ โอ้ เร็วดีนะ โอ้ ขออนุญาตเบา พื้นไม่เสมอครับ อ่ะ โอเค โอ้ เบาคันเร่งครับ นี่ สวิงเร็วนะครับ ตัวนี้ซีเรียนสูงนะครับ ปีใหม่ นะครับ นี่ เสียงสวิงนิ่มๆ แจ๋วๆ อันนี้ผมเร่งอยู่แค่สี่ โอ้ กีมครับ สภาพสวย นะครับ ก็ รถสวยแบบนี้ครับ ไม่ต้องลองเยอะนะจ๊ะ ไม่นะครับ มันเร็วเกินนะครับ พื้นที่เราก็ อ่า จำกัดด้วยครับ ทีแรกว่าจะไปลองฟังทางโน้นก็เบรกไว้ก่อน นะครับ โอ้ สภาพสวยครับ เดิมๆนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับ สำหรับใคร นะครับ ที่กำลังมองหานะครับ รถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ บูมอาร์มยาว สิบห้า เมตร นะครับ ก็ฝากไปด้วยครับ สำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพัน สองพันสิบ สิบ ปี สองพันสิบหก ครับ รถปลายปีนะครับ ปลายปี สองพันสิบหก นะครับ กับ SK สองร้อยสิบ LC ขีดเก้า YQ สิบสาม ครับ Made in Japan ทั้งคัน นำเข้าทั้งคัน ไม่มีแกะนะครับ แยกชิ้นส่วนมาแต่อย่างใดครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามหาเราได้ครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับ หนุ่มโจ้ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ